ขออนุญาตเจ้าพ่อแม่ตะเคียนนะฮะ วันนี้ลูกจะมาขอถ่ายทำนี่ครับ บรรดาตะเคียนฮะ พ่อปู่แม่ย่า ที่มาอยู่ที่วัดนะฮะ ที่อยู่วัดใหม่โคกมะลุมฮะ อันนี้พ่อปู่แม่ย่าจากทั้งหมดฮะ ตะเคียนเนี่ยทั้งพ่อปู่แม่ย่าทั้งหลายที่มาเนี่ยฮะ ให้ศีลให้โชคให้ลาภแก่ผู้ที่มา กราบไหว้บูชาท่านฮะ ที่วัดนี้ฮะคือวัดใหม่โคกมะลุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษจังหวัดอ่างทองเนี่ย จะมีตะเคียนเนี่ยทั้งหมด ทั้งต้นใหญ่ต้นเล็ก